สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ หกร้อยเก้าสิบ นะครับแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ช่างเป็นพิธีต้อนรับที่ยิ่งใหญ่สมควรแก่การเป็นซากโบราณระดับหนึ่งเสียจริง แค่วอร์มร่างกายก็คงจะพอแล้วมั้ง เจ้าพวกโครงกระดูกพวกนี้มีจำนวนมากเกินไปแล้วเราจะต้านได้อีกนานแค่ไหนกันเนี่ย ถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเราจะเสียเวลาเปล่าใช้ร่างเทพสวรรค์กันเถอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเองได้เวลาทดสอบรัศมีจั่นยี่วิญญาณสงครามของพวกเราแล้วปลดปล่อยรัศมีจั่นยี่เงาแห่งวิญญาณดาบ หากปราศจากการควบคุมของข้าสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นวิญญาณสงครามจอมปลอมเท่านั้นแต่มันก็ทรงพลังเพียงพอแล้วละไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามในความคิดของข้านี่คือวิญญาณสงคราม โจมตี ฮ่านี่มันเป็นรัศมีจั่นยี่วิญญาณสงครามจริงๆมันทรงพลังมาก ฮ่าแม้ว่าเจ้าพวกโครงกระดูกเหล่านี้จะเยอะมากแค่ไหนแต่พวกมันก็เป็นได้เพียงแค่โครงกระดูกศพเท่านั้น อย่าได้ประมาทศัตรูข้าเกรงว่าศพพวกนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นี่ผู้บัญชาการมู่คิดมากเกินไปหรือเปล่า ดูนั่นสิ ศพที่ไม่มีชีวิตพวกนี้สามารถปลดปล่อยรัศมีจั่นยี่วิญญาณสงครามได้อย่างนั้นเหรอบ้าจริงปากของข้ามันพาซวยซะจริง เอื้อ แข็งแกร่งมาก ช่องว่างระหว่างรัศมีจั่นยี่วิญญาณสงครามมันใหญ่เกินไป รัศมีจั่นยี่ของวิญญาณสงครามของกองทัพนี้แข็งแกร่งกว่ากองทัพของพวกเรา เขาคงจะเป็นผู้นำของกองทัพนี้สินะ ข้าคือผู้บัญชาการที่ห้าภายใต้จักรพรรดิค่ายกลสวรรค์ผู้ใดก็ตามที่บุกเข้ามาในดินแดนสงครามของจักรพรรดิของข้าข้าจะฆ่าพวกมันให้หมดอย่างไร้ความปราณี ดูเหมือนว่าจักรพรรดิค่ายกลสวรรค์คือผู้ที่สร้างค่ายกลที่เรากำลังตามหาอยู่ผู้บัญชาการที่ห้าของเขาสามารถรวบรวมรัศมีจันยี่ได้แข็งแกร่งมากเลย ค่ายกล วิญญาณสงคราม เอ๊ะ นี่มันวิญญาณสงครามหลายร่าง